สวัสดีครับ พี่วิทย์นะครับ จากเพจ Dac Ham by Balos วิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไป ดูภายใน Expert TM777 เครื่องนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นจะบอกว่าในคลิปวิดีโอนี้ ผมถ่ายทำอยู่ที่ร้านตัวเองนะ ซึ่งเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ รีวิวไปอาจจะมีเสียง สั่งอาหารหรือว่าเสียงรับประทานอาหารไปยังไงขออภัยนะครับ ก็อยากจะสนับสนุนผมก็ มาได้นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราประเทศไทยนะครับ เมนูหมูกรอบอร่อยมากนะครับทำทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับหมูกรอบนะครับ ใครเป็นเพื่อนผมทาง Facebook ก็จะเห็นอยู่นะครับ ก็น่ารับประทานทุกเมนูอ่ะคราวนี้ มา ที่ เรากำลังจะแกะกันนะครับ Expert TM777 เครื่องนี้นะครับ หลายๆคนบอกว่า เอ๊ะทำไมหน้าตามันละม้ายคล้ายตัวของ Radtel นะครับ ตัว RT 890 เนาะนะครับ คือจริงๆอ่ะ ภายนอกถูกดีไซน์มา เป็น 890 นะครับ แล้วก็แต่ว่า พวกเฟิร์มแวร์หรือว่าพวกฮาร์ดแวร์ ถูกทำให้เป็นของประเทศไทยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ครับ แล้วก็เท่าที่ไปอ่านสเปคมาเนี่ย ตัว 890 เนาะนะครับเขาก็ชูประเด็นเรื่อง NOAA ก็เกี่ยวข้องกับการเหมือนนักวิทยุสมัครเล่นเขาทำเป็น report รายงานสภาพอากาศผิดพลาดไงขออภัยนะ เดี๋ยวผมไปเจาะลึกให้อีกทีนึง นะครับ แล้วก็มีความสามารถทางด้าน Air Band เขาบอกว่าภาครับ Air Band ดีมาก ใครอยากไปลองฟัง เครื่องบินใช่ไหมก็ RT 890 นะครับ แต่ในไทยไม่มีขายนะ แล้วก็ ย่านความถี่นะครับ ไปได้ไกล แต่จะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลครับ มันคือสเปคด้านนอก สเปคเมืองนอกนะครับ ยินดีด้วยในประเทศไทยถูกปรับให้เป็น Thailand Version นะครับ ซึ่งได้เพียง 144 147 ฟัง Air Band ก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอาแค่ว่าประสิทธิภาพ ผมกำลังจะ โชว์ให้ดูว่าประสิทธิภาพของเครื่องรุ่นนี้เป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นใช้งานแล้ว ค่อนข้างประทับใจแล้วก็อย่าลืมครับ ราคามันแค่ พันกลางๆเองนะครับพันเท่าไหร่ 1,600 มั้งประมาณนี้นะครับ ซึ่ง 1,600 บาทได้เครื่องสมัครเล่นแล้วนะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราไปแกะเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ คราวนี้ นิดหนึ่ง เครื่องตัวเนี้ย ผมพยายามไปหา วิธีการแกะเครื่องในอินเทอร์เน็ตละไม่มีนะ เพราะนั้นวันนี้มาลุยถั่วไปพร้อมๆกันเลยนะ โอเคอันเนี้ยให้ดูก่อน คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้สถาปัตยกรรมของจีนเนี่ยไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เขาทำอะไรค่อนข้างเรียบร้อยนะ เพื่อนดูรอยประกับเห็นไหม รอยประกับแน่นสนิทหมดแบบนี้ นะครับ เวลาที่เราจะเลื่อนออก แล้วก็สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจอีกหนึ่งเรื่องก็คือมันไม่มีน็อตเลยสักตัวเดียวเห็นไหมฮะ เนี่ยเราจะทำยังไงดี แต่ว่าผมเห็นแล้วมันจะมีน็อต แกะด้านบนเนี่ยครับที่ยึดตัว น็อตที่ยึดตัว สายอากาศ ถ้ามัน โฟกัสไม่ดียังไงขออภัยนะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งตัว volume นะครับ แล้วก็ ใช้บล็อกเลยนะครับ ตัวนี้อันนี้อยู่กับผมมาแบบ ยาวนานแล้วนะ ก็ พูดถึงเทคโนโลยีของโรงงานจีนเนาะ เดี๋ยวนี้เขาใช้ Industrial 4.0 กันแล้วนะครับ ก็คือการเอา Automation นะครับ พวกหุ่นยนต์นะมาใช้นะครับในการประกอบเครื่อง อันนี้เอา คือผมต้องหยุดก่อนให้มันโฟกัสนะครับ โอเค ห้ามโหกันนะ บอกก่อนนะ เพราะว่า เราไม่เคยดูเลยว่า <laughs> เขาแกะกันยังไงนะ เดี๋ยวผม ลด แสงสักครู่นะครับ โอเค <coughs> ไปต่อเลย เดาว่าต้องใช้ งัดนะครับ จากทางด้านล่างนะ ดูอันแข็งแรงหน่อย อ่ะ สองฝั่ง ได้จริงๆด้วยเห็นไหมฮะ ขึ้นมาแล้ว โดยที่ไม่ต้องใช้น็อตเลยนะ สุดยอดจริง เปิดข้างๆนี้ออกก่อน มาดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวผมระมัดระวังก่อนตอนแกะ จริงๆผมอยากจะแกะดูเวอร์ชั่นของเมนบอร์ดนะครับ เขาเห็นแล้วล่ะว่าเป็น 2.1 โอเค ไหนๆก็แกะแล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆดู ทั้งหมดเลยนะ ผมปลดล็อก ตรงนี้ก่อน สายแพรตรงนี้ก่อนนะครับ ใช้วิชาของ FT415 นะครับ ถ้าเสียต้องรับผิดชอบตัวเองนะ อ๋อ ผมบอกก่อน แกะแล้ว เท่ากับขาดประกันนะครับ อ่ะ นี่แหละที่ผมอยากดูก็คือผมอยากรู้ว่าบอร์ดมันเป็นเวอร์ชั่นอะไร นะครับ เพราะว่าเขาจะมีให้ดาวน์โหลดตัว ซอฟต์แวร์เนาะ พวก CPS อะไรพวกนี้ ผมเห็นหน้าเว็บนะ เขาบอกว่าจะต้องดูด้วยนะครับ ก็ เมนบอร์ดเฉพาะล็อตนี้ของผมนะ เป็นเวอร์ชั่น 2.1 เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือจอสีนะ ไม่มีฝุ่นเลย อ่ะ คราวนี้มาดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีลดแสงก่อนนะครับ ตัวหน้าจอ ที่เราเห็นนี่เป็นอันนี้เป็นจอสีแล้วเนาะ แล้วก็ ดู การบัดกรีนะครับ คือผมจะสนใจงานบัดกรี เพราะว่าเวลาที่เขาบัดกรีเนี่ย ถ้าบัดกรีน้อย มันก็คงจะประหยัดเขานะครับ แต่ว่าเวลาที่เราทำตกหรือกระเทือนหรือว่าใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ย บางที รอยมันแคลกนะครับ มันก็จะทำให้ อุปกรณ์ตรงนั้นน่ะมันไม่เชื่อมต่อเนาะ อ่ะ แต่อย่างเนี้ยให้ดู เห็นไหมฮะ ไม่ถือว่าน้อย เห็นไหมฮะ เห็นนะ อย่างเงี้ยถือว่าโอเค เห็นไหมฮะ อ่ะดูขาตรงนี้ อันเนี้ยเราจะเห็นว่าเขาไม่ได้แค่ใช้ตะกั่วแค่แตะนะ แล้วตรงนี้มันเป็น automation นะครับ มันจะเป็นระบบอัตโนมัติแล้ว เพราะฉะนั้น มันคือการตั้งค่าครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะเท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ให้สบายใจได้นะครับว่า ซื้อไปมันก็ ถึงแม้ราคามันจะเท่านี้แต่ผมก็คิดมันเอางี้ผมใช้คำว่าคุ้มค่าราคาดีกว่าป่ะ เราไปกันต่อนะ คราวนี้ผมจะแกะ ไปจนถึงด้านหลังได้อย่างไร อ่ะ เราใช้ ไขควงกันเลย เป็นไขควงขนาดกลางนะครับ บนโต๊ะทำงานผมอาจจะมีไขควงหลายขนาดมากนะครับ อันนี้ขนาดกลาง เล็กเกิน ขยับตัวให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ มันไม่มีแรงนะ ความใฝ่ฝันของเราคือว่า ได้เข้าไปอยู่ในโรงงาน ผลิตหรือว่าประกอบวิทยุใช่ไหม อยากเห็นว่าเขาประกอบเป็นยังไงนะครับ ตอนประกอบนะ เพราะว่าอันนี้ก็พูดตามตรงนะ ผมได้ข้อมูลมา ว่า โรงงานเดี๋ยวนี้เขาเป็น Industrial 4.0 กันไปหมดแล้วนะ แล้วก็รู้จักแขนกลหุ่นยนต์ก็แบบในบ้านเรานะครับ กี่แกนกี่แกน ผมไม่แน่ใจว่าเราควรเอาจอ ออกไหม แล้วมันจะเอาออกได้อย่างไรนะครับ น่าจะต้องเอาจอออกก่อน ผมเห็นล็อก ตอนนี้ใช้แบบ ความเข้าใจของตนเองนะครับ <laughs> ล้วนๆนะ ไม่มีอาจารย์ YouTube เลยนะครับ โอ้ได้จริงๆด้วย มันเป็นเขี้ยวล็อกนะครับมาดูข้างหลัง จอนะครับ โอเค คราวนี้มาอธิบายความหมายกันก่อน เขาต้องการจะลดสัญญาณรบกวนเห็นไหมฮะ จากจอ หมายถึง ตรงนี้ครับ เป็นตัวเชื่อมต่อไปที่กราวตรงโครงตรงนี้ มองเห็นไหม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นกราวใช่ไหมครับ อันนี้เป็นตัวนำไปที่ด้านหลังจอ ครับ อันนี้มีความหมายทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใส่ใจดี ไปกันต่อครับ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ นี่ผม ยอมสละเครื่อง มาให้เพื่อนๆดูนะ ขั้วสายกาดต้องเบิดกรีไหม เดี๋ยวดูก่อน น่าจะต้องนะครับ ถอดซ็อกเก็ตจออกเลยดีกว่า ติดกาวนะครับ แอบดูก่อน ถ้าจอเสีย เขามี part บอกไหม ไม่เป็นไรครับ ติดต่อบริษัทเขาน่าจะหาให้เราได้นะ แต่ไม่ได้จะทำเสียวันนี้นะ ไปต่อนะครับ วอลลุ่มคิดว่าไม่ต้อง แต่ว่าขั้วสายกะต้องนะครับ ไม่งั้นเอาออกไม่ได้นะ โอเค ตรงนี้ โอ้ ง่ายมาก เนี่ยที่ผมบอก เพื่อนๆนะครับว่า ราคามันแค่1,000 กว่าบาท อ๋อ นี่เรียบร้อยหมดแล้ว มาดูกันนะครับ คือการแกะเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็การที่เรามือไปจับด้วย เดี๋ยวต้องไล่เช็ดให้หมดเลยนะ เพราะว่ามือมันมีความเค็มนะครับ ก็แนะนำทินเนอร์บริสุทธิ์นะครับ อย่างเงี้ยเราโดนตรงนี้ไปแล้วก็เอาทินเนอร์มาเช็ด ชัดไหมเอ่ย แล้วก็การใช้ไขควงก็ ต้องใช้ให้ถูกขนาดนะครับ คราวนี้ มาดูตัว มันก็คงต้องเรียกว่าเป็น main PCB อยู่แล้ว เพราะมันมีแผ่นวงจรแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็ main chip ก็ main chip น่าจะเป็นตัวไหนตัวนี้มั้งนะครับ ก็คือชิปหลัก แต่ผมบอกก่อนนะ อันเนี้ยเนื่องจากว่าเราไม่มีวงจรไม่มีอะไรเลยนะครับ เลยให้ดูแล้วกัน เอาเป็นว่าเรามารีวิว preview ให้ดูกันนะครับ อุปกรณ์ low pass ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีหลายชั้นนะ Power Amplifier อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นำความร้อน หรือตรงนี้ โอ้ขออภัยครับ ไม่ตรงไหนก็ตรงหนึ่งกันแล้วกันนะครับสองตัวนี้นะ น่าจะตัวนี้แหละ เพราะว่ามันถ่ายเทความร้อนลงที่บอร์ด ตัวนี้ขออภัย เพราะตรงนี้ก็มีเหมือนกัน อาจจะเป็นไดตัวหนึ่งแล้ว PA ตัวหนึ่งนะครับ ลืมวัดกำลังส่งให้ดูก่อนนะกำลังส่งเขาอยู่ที่ 5 วัตต์นะครับ โอเค เป็น USB Type C เห็นไหมครับ เพราะนั้นก็หมดปัญหาว่าเราจะหาที่ชาร์จลำบาก แล้วก็ในกล่องตอนซื้อมาเขาให้แท่นชาร์จมาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมค้างภาพสวยๆก่อน เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทำปก YouTube ด้วยนะครับ อ่ะ volume อุปกรณ์พวกนี้หาอะไหล่ได้ตามท้องตลาดนะครับ อันนี้ volume กับสวิตช์ปิดเปิดอยู่อันเดียวกันนะ ชั้นหนึ่งก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นชั้นของสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ส่วนในตัวสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นตัว variable resistor เป็น VR ปรับค่าอยู่ตรงนี้ แต่มันอยู่ในชั้นเดียวกัน เอ้ยมันอยู่ในชุดเดียวกัน เป็นโมดูลเดียวกันนะครับ อยู่ volume ตัวนี้ อันนี้หาไม่ยากนะครับ ตัวนี้ก็คิดว่าหาไม่ยาก ฉะนั้นก็หมดปัญหาเรื่องอะไรคิดว่าหาได้นะครับ ไม่ได้ก็หาทดแทนได้ แต่คิดว่าเครื่องใหม่ๆแบบนี้หาง่ายอยู่แล้วอ้อแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ การเลือกใช้วิทยุรุ่นใหม่ข้อดีก็คือว่าสมมุติว่าเราใช้รุ่นเก่าแบบนี้ <laughs> เราใช้วิทยุรุ่นเก่าแบบนี้พกไปไหนมาไหนทีนึงเนี่ยเราก็ต้องคอยระมัดระวังใช่ไหมเวลามันตกเวลาอะไรเราจะเสียดายเป็นรอยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่พอเวลามันเป็นเครื่องใหม่เนี่ยเพื่อนๆถึงตกไปอะไรมีแน่ไม่ต้องกังวลครับฝาหน้าอะไรพวกนี้มีหมดผมคิดว่ามีหมดถึงไม่มีหมดเพื่อนๆลองคิดดูว่าเครื่องราคา1,000กว่าบาทฝาหน้าของเครื่องรุ่นเก่ารู้ไหมครับราคา 2,000 กว่าเลยนะครับแล้วก็1,000กว่าบาทได้แบตเตอรี่ใหม่ด้วยอ๋อแบตเตอรี่เนี่ย 1,500 มิลลิแอมนะครับตรงนี้นะ 7.4 โวลต์เป็นลิเธียมไอออนนะครับนี่ผมเพิ่งซื้อมาเองนะ โอเคนะครับ มาดูอลูมิเนียมฝาหลังมั่ง ฝาหลังมีความสำคัญ เพราะว่าช่วยทำให้ ความร้อนนะครับ จากการใช้งานเนี่ยมันถูกถ่ายเท เราอย่าคิดว่าเครื่องแค่ จะมีความร้อนแค่ตอนส่งอย่างเดียวนะครับ จริงๆอ่ะในสถานะบางสถานะก็มีความร้อน สถานะการ standby ใครคิดว่าไม่ร้อนบ้าง จริงๆแล้วมีความร้อนนะครับ แต่ว่าความร้อนเนี่ยมันไม่ได้มากพอมันไม่ได้มากเว้นแต่ ถ้าเช่นวงจรชาร์จทำงาน มันก็จะมีความร้อนเพราะว่าเราใช้ USB ชาร์จถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ เกิดความร้อนได้ เพราะฉะนั้นการที่มีฝาหลังอลูมิเนียม ที่ดีเนี่ยนะครับมันจะทำให้ความร้อนถูกถ่ายเทได้นะครับ อันนี้เครื่องผมหมายเลขนี้ ถูกจดไปแล้วนะครับ ผมจดแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องกังวลนะครับ เห็นได้นะ ไม่ต้องเซ็นเซอร์นะครับ อ่ะ ผมคิดก่อนนะ เราตกหล่นประเด็นไหนไปไหม เดี๋ยวกลับมาที่ ตัวสเปคก่อนอ้อ สเปคนะครับ ถูกระบุไว้อยู่ในคู่มือ 0.22 ไมโครโวลต์ที่ Quality สัญญาคุณภาพสัญญาณอยู่ที่ 12 dB SINAT นะ ผมลงไปที่เพจFacebook ส่วนตัวนะ คือจะบอกว่า ในความเป็นจริงอ่ะ ได้ต่ำกว่านี้อีก แล้วก็ได้ 12 dB SINAT ด้วยนะครับ ผม test เนี่ย น่าจะอยู่ที่ 0.15 มั้งหรือ 0.17 ยังไงไม่แน่ใจยังไงขออภัยนะแต่ต่ำกว่าสเปคแน่นอน เพราะฉะนั้นเอางี้ถือว่าดีกว่าสเปคเขาก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เวลาที่สัญญาณอ่อนๆมาเนี่ย เราสามารถที่จะรับสัญญาณได้นะครับ พูดถึงอะไรไปแล้ว RFIC ไปแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนี้เป็น Memory เขาใช้เป็นแฟลชหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ พอมไปหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ backup นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่มีแบตเตอรี่ backup เลย มีอะไรอีกไหม โอเค ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่อยากให้เห็นก็คือว่าการผลิต อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอุปกรณ์สื่อสารตอนนี้เขาใช้ Industrial 4.0 กันไปหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ วางใจได้นะครับ มันจะเท่ากันแบบเดียวกัน เพราะว่าไม่ได้ใช้คนแล้วนะฮะ ต่อไปคนก็จะ หางานยากมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทิ้งภาพสวยๆไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ด้านหน้า เราจะเห็นว่ามันเป็นสีเหลืองๆใช่ไหม ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าจริงๆมันเป็นทองแดงแหละ แต่ว่าการที่เขาเคลือบพวกนี้มานะครับ มันทำให้ออกไซด์จับยากขึ้น คือ ต้นทุนในการผลิตมันจะสูงขึ้นนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ดีกว่าการที่ปล่อยให้ออกไซด์ไปจับ เพราะเวลาที่ออกไซด์จับตามอุปกรณ์ต่างๆ ที่มันเป็นลายทองแดงเนี่ย ออกไซด์เนี่ยมันนำไฟฟ้านะครับ มันก็จะทำให้เครื่องมันเกิดปัญหาเกิด เขาเรียกอาการไม่พึงประสงค์เนาะนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูบอร์ดสวิตช์ บอร์ดสวิตช์เขาก็มีการเอา แผ่นฟิล์มมาเคลือบไว้ เพราะว่า กันนะครับ ถ้ามันมีความชื้นเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้การกดตรงนี้ หรือว่าหน้า contact มัน ก็เหมือนเดิมครับ มีออกไซด์ไปจับนะ มันก็ทำให้กดยาก กดได้บ้าง กดไม่ได้บ้าง หรือบางทีก็กดไม่ได้เลยนะ เพราะนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับ มีความใส่ใจ ได้ดีเลยทีเดียว ทั้งๆที่ผมเชื่อว่าเขาดูแน่นหนาดีนะ เดี๋ยวไปดูประกับด้านใน โอ้ เราไม่ให้ดู เรายังไม่ได้ดูด้านหน้าเลยนี่ มาดูด้านหน้ากันหน่อยอีกทีนึง โอเคนะครับ ดูลำโพงก็ใหญ่เป็นปกตินะครับ น่าจะไซส์เดียวกับพวก ถ้าเครื่องรุ่นเก่าก็พวก 2G พวกอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าเป็น 16 โอห์มแล้ว เสียงดังมาก ผมไม่ได้บอกว่า 16 โอห์มเสียงจะดังมาก แต่ผมอะเปิดแล้วเสียงมันดังมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เดี๋ยวเราไป ไหนๆก็แกะแล้วเนาะ ไหนๆก็แกะแล้วก็แกะไปเลยนะครับ จะดูได้นานด้วย คือผมว่าแปลกใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าปุ่มกดกับตัว ตะแกรงลำโพงอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่า เสียงมันออกมาจากปุ่มกดได้ยังไง เอาเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยแล้วกัน ไขข้อข้องใจไปเลยนะครับ ทำไมเสียงมันดัง อ๋อ นี่ไง จะไม่ดังได้ไง นะครับ เขาพยายามให้เสียงมันโฟลว์ออกมาได้มากที่สุดนะครับ โดยการที่ รู้อยู่แล้วว่าลายวงจรตรงนี้ มันสำคัญแค่ทำให้ครบวงจรเท่านั้น เพราะนั้นก็แค่ไวริ่ง ให้มันครบวงจร ให้รู้ว่า แมทริกไหนกดปุ่มไหนทำงานนะครับ แล้วก็ไวริ่งสำหรับสาย ลาย LED นะครับ <laughs> เข้าไป พยายามนึกว่ามันเป็นคำไทยว่าอะไร นะครับ โอเค ประมาณนี้เนี่ยฮะ มันทำให้เสียงออกมาได้ดังมากนะเพื่อนๆ ไขข้อข้องใจนะ ทำไมวิทยุ รุ่นนี้เสียงดังนะ ดังจริงๆ ดังมากๆนะครับ แล้วก็น่าจะทนด้วย จากความคาดเดาของผมนะ เพราะผมเห็นว่ามัน 1 วัตต์นะ แล้วก็ 16 โอห์มด้วยนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามเพจ Duck Ham by Baros นะครับ หรือรวมถึง YouTube Channel นี้ ตอนนี้ยังใช้ชื่อ Attawit Champian อยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า มันจะเปลี่ยนได้ไหมยังไม่รู้เลยนะครับ เอาละ เดี๋ยวให้ฟังไม่ได้นะผมใช้ไมค์แบบตัดสัญญาณรบกวนนิดนึง จะให้ฟังเสียงปุ่มกดไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมรีวิวการใช้งานหรือว่าอาจจะเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับของตัวนี้ผมจะบอกว่า จริงๆอ่ะเราสามารถ ใช้สเปกตรัมได้ด้วยนะแต่ว่าน่าจะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับแต่ว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วมัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวอีกหนึ่ง EP แล้วกันเนาะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะ ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมา8ริ้วแวะรับประทานอาหารที่ร้านผมนะครับ ใกล้ๆวัดหลวงพ่อโสธรเลยนะ ร้านหมูกรอบป้าป๋านะครับเดี๋ยวเราลากันไปด้วยเฟรมนี้นะ โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ